สวัสดีจ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า วันนี้พามาแหย่ไข่มดแดงตามออเดอร์จ้าพี่น้อง ครั้งที่สามจ้า ไข่จ้าพี่น้อง เพิ่งมาเด้อจ้าพี่น้องเลิกงานแล้วก็เพิ่งมา มานอยู่บ่สาวนี้ ก็ดึงดีดึงดีอยู่ ห่านให้รับพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
เอาให้เบิ่งรับ
มันจะพี่น้องหางเดียวจ้ะ โอ้ยมดกัดขนาดเลย ปุ่นนะ ไข่งามงามเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไข่น้อยกับบ่ค่อยหลายจ้ะเพราะห้ามใส่สวิงเนาะ บ่ได้เอาแป้งใส่มาลองเลย เอาแป้งมาใส่กันลูก เอาแป้งใส่จ้ะพี่น้อง
ห่อใหญ่ขนาดเลย
คน ไข่ไปตาสะอ่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวลงปลาเสร็จ เดี๋ยว แม่ไหลแล้วลุดออกจากพี่น้อง แม่ไตเยอะแยะเยอะแยะจ้ะพี่น้อง สะอ่อนขนาดเลย เด้ทัด กองเมื่อกี้จ้าพี่น้อง ลงเลยจ้าลงเลย เดี๋ยวขออนุญาตเทเขาด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวลุง จักสิถือกล้องจักสิเทไข่มดแดง เยอะแยะเยอะแยะแมงมดแดง อ้าวไข่โถ มันโคกับข้าวพี่น้อง
อืม
เงียบมันเนาะ
อืมมัน
เงียบแล้ว เบิ่งจ้ะพี่น้อง พอแย่ลงมาแล้วก็ได้เนาะ เทใส่นี้มาเนี่ย แย่ไข่มดแดงตามออเดอร์แล้วจ้ะพี่น้อง หลายขนาดเลย
เออก็เทก่อนหั่นแหละ
เอาเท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 ใส่นี้
ตอนไหน อืม
มันจะไข่ล้วนๆเลยเลยจ้ะพี่น้องคนนะ ไข่ล้วนๆเลยจ้า รอบนี้ไข่มดแดงยั่วๆจ้ะพี่น้องนะ โอ้ พอเอาแม่ออกหมดแล้วจ้าพี่น้อง เอาแม่ออกหมดแล้ว มีแต่ไข่ใหญ่ล้วนๆเลย เดี๋ยวเรา เอาไปเทใส่กระติกไว้แล้วก็ ยามน้องเพิ่น สีสร้างกิโล เพิ่นก็ต้องร่อนแป้งออกหมดก่อนจ้ะพี่น้อง เราค่อยไปสร้างกิโลอีกทีนึง สร้างกิโลเสร็จแล้วเพิ่นก็ สิมาคลุกแป้ง แล้วค่อยจัดส่งจ้ะ อันนี้มา ถ่ายพี่น้องเมืองจ้ะพี่น้องว่าแบบไหนเนาะ ว่าวิธีเฮาหาจากใดไข่มดแดง อันนี้มาหาโดยธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้องเมืองท่าหากันเด้อจ้ะพี่น้องว่าลำบากขนาดใด
เปลี่ยนมือแง่
คน
เดี๋ยวมึงโอ้ยเย็นเย็นถิ่นดุเด้อ
คน <laughs> บ่าวต้อมหวัดดีพี่น้องยังอ่ะ
สวัสดีไม่ทันแล้ว ถึงมาก็ไม่อยู่สวัสดีครับโอ้ยไม่ไหวมดกัด
โอ้ย หลายขนาดจ้ะพี่น้องหมด
เป็นตัว
นี่จ้ะ หน้าตาคนแย่ คนหาออเดอร์เนาะบ่าวต้อม
โอ้ยสู้แถวนี้ไม่ได้ ทนไม่ไหว แสบจัด
ส่งบ่ส่งมึงเอาจ้ะพี่น้อง เพื่อสิได้แต่ละบาทเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ลำบากพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เริ่ม เริ่มที่จะวายแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
เริ่มแล้วจ้ะ
วายแล้วมันขึ้นทางสูงล่ะ
เริ่มขึ้นสูงแล้วเนาะตอนนี้หากินยากได้บัดนี้ขึ้นทางสูงเนาะ
เริ่มแล้วเนี่ย
จ้ะพี่น้อง
ยกขึ้นเหรอลูกยกขึ้น
สาวลุงไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะตอนนี้เนาะ ความงามขนาด เอาเท่ๆสำนึก มดขนาดเลย
เนี่ย
ของให้หน่อยแล้ว
โอ้ยปอก
มึงจ้ะ
หมดหมดหมด
งามขนาดเลยพี่น้องคนน่ะ
ไม่ปีกเต็มเลย
ผมไปเกาะต้นหัวลุง
ไม่ปีกเต็มเลยอะ
<coughs> นี่ละจ้ะแห้งแซ่
เอ้ยไม่กายเต็มเลย
เออไม่เป็นไรค่ะ
บจ้ะนี่
คุณน่ะ เอาไปค่ะ
มาปีกในกายแห้งงาม
มานี่มานี่
บางคนก็มักนะจ้ะพี่น้อง
อย่างยาย
อันนี้ยางหลุดแล้ว
อันนี้แบบบ่ต้อง
มาทำ
แบบนี้บ่ต้องเอาแม่ออกแล้วจ้ะพี่น้อง ของเฮาจังไดกะ
ได้จะ
บางคนเพิ่นก็สั่งแม่ปีกนำเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้เผื่อสิหาได้ได้อจ้ะ เนาะเนยเนาะเอาลูกเทเท อันนี้บ่ต้องเอานั่นแล้ว
ไหนตัวไหน ไข่มดแดงรอบนี้
ของออเดอร์ของพรุ่งนี้จ้ะพี่น้องจะส่งพรุ่งนี้จ้า
ไข่มดแดงอาจจะ
เป็นวันจันทร์เนาะส่งเนาะน้องเนยเนาะ
ออเดอร์ออเดอร์
โอ้ย
วัน
อาจจะรับรับไม่
วัน
อังคาร
เยอะแล้ว
อังคารโอ้ยเว้าพิษพี่น้อง เว้าพิษเว้าพิษวันอังคารเนาะ
ขอนุ่มบอกพี่น้องด้วยออเดอร์อาจจะรับไม่ค่อยเยอะแล้ว
เพราะว่ามันหายากเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เพื่อนต้องไปห้อนแป้งออกด้วยจ้ะ แล้วก็ชั่งกิโล ว่าได้กี่กิโล แล้วก็เพื่อนก็ สิคลุกแป้งอีกทีนึง ลงมาเรื่อยๆนะสาวนิ่มเนาะ
ยังรับออเดอร์เพิ่มอยู่จ้า
รับเรื่อยๆมันบอกสาวนิ่มออเดอร์นี่
รับไปเรื่อย
<laughs> รับเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้องออเดอร์นี่จ้ะ งามขนาดเลยคุณ
รับทีกี่ขีด
จัก หนึ่งจ้ะพี่น้อง พอเอาลงมาแล้วก็โอ้ยงามคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องพอนะ เอาเทลูกเท เอาแป้งใส่แล้วบ่คะบ่ งามขนาดจ้ะ ไป เดี๋ยวค่อยเทจากกระติกกันนะเทลูก ไข่พี่น้องเอ้ย เล็ก สอนนะจ้าสอนนะจ้า เริ่มค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง
ติดมือบ่ต้อม
งามขนาดเนาะรอบนี้ คุณเลยจ้ะ
ไข่มดแดงปลอดสารพิษพี่น้อง ไม่ได้ใส่ยา นี่
เอาเทเทไปนี่น้อง
เทเทเท
เนย
ทำไมเทหมดแน่
เท ความขาวความงาม
งามงามขนาดเลยไข่มดแดงปลอดสารพิษพี่น้องไม่ได้ใส่ยาเลย ปอต้องกินจนจะหมดครึ่งกระติกนะ
เดี๋ยวพี่น้องโอ้นะ ขอ
ทุ่มเข้าเลย
โทษพี่น้อง จากพี่น้องพอเห็นน้ำยุบพอนะ เออกล้องก็ได้ พอนะปาดเป็นยอยเป็นยอยลงอยู่พน ปาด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 พี่น้องเอ้ยพอนะ โอ้ยสูงขนาดจ้ะ ต้องซูมเข้าจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ่ซูมกับบ่เห็นเนาะ โอ้ยกองสาวลงนี่ก็ได้ โอ้ โธ่ ห่างสะออนสะออนจ้ะพี่น้องพอนะ
ว้าย
เยี่ยมหมดแล้วสาวนี่เว้ย
มันหนักเนาะ
นักบ่
หนักแท้
นักแป๊บก็เรียกว่านักไข่มดแดงสิดอก โอ้ย พี่น้อง
ฉันก็ไปจับ
พี่น้องเพิ่นอาจจะบ่เห็นจากเมื่อกี้นี่ โอ้ยเพิ่นน่ะ ค่ำเลยแห้งแม่หลายเนาะสาวนิ่มเนาะ
มันกอดไข่มันไว้
อืม
ข้างในเลยเด้ออืม นะตั้งแต่สุกมาทางนี้งามขนาด
อืม
หลายขนาดเลย
ขนาดเลย
นี่ห้างเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง
เฮ้ เฮ้
มากขนาดนั้นสาวนิ่มเนาะ อาหารก่อนแม่บ่ต้อมเอาคุกเข้ากันก่อนแม่เจ้าก็ได้ คุกก่อน
เอ้าบอกกันทันลูกมันห้างบ่
นี่ห้างเดียวเด้อจ้ะพี่น้องถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเมื่อกี้นี่จักเพิ่นเห็นบ่เห็น โทรศัพท์ก็จักนั่นแหละเนาะบ่ต้อมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแม่เอาก็ได้จ้ะพี่น้องค่อยถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ทางไหลลุดๆออกดอกแม่มันบ่ต้อมเนาะพุ่นน่ะ
ครับ นี่นี่หนังสดเลยพี่น้อง หนังสดเลยเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เต็มขาเลย
สะออนขนาดจ้ะ
ไปอย่าไปอย่าไปเต็มขาเลยนะ
สะออนขนาดเลยทางเดียวจ้ะพี่น้อง
มานี่นะมานี่นะฮะ
เอาไปด้านใดบ่จ๊ะ
นี่ตรงนี้
เอา เอาแม่ออกก่อนเนาะเราค่อยถ่ายพี่น้องคนเบิ่งอ่ะ กำลังเอาแม่ออกพี่น้อง สวยงามแล้วจ้าเนี่ย น้องปลาต้อมเนาะ
สวยงามเลยไหมสวยไหม
สี่กับสาม สี่ตรงไหน
หมดขนาดกัดขนาดเลยปลาต้อมเอ้ย
แม่เห็นสามห่าง หนึ่งสองสามสี่ เว้ย อื
หลายขนาดบอสนิม
อย่า
มึงจะพี่น้อง
จะจากไหน
อันนี้จะห่างเลยสาวนิ่ม
ทางเดียว
ทางเดียวได้
ห่างเดียวเนาะ หลังจากที่เฮาพัด อีกอันนึงอีกฐานนึงเนาะบะต้อมเนาะเมื่อกี้นี่โอ้ยมดกัดขนาดพี่น้องโอ้โห
จ้า ฝีมือปอตองกันเลยเนี่ย
ฝีมือยังฝีมือพัด
ชิม
ฝีมือชิม
ฝีมือชิม ของดีไม่ดีปอตองต้องชิมก่อนพี่น้อง
<laughs> เจ้าเย็นลงก็ได้
เดี๋ยวจ้ะทำเองจ้ะอยู่เฉยๆสาวลุง
ห่างหลายขนาดพี่น้อง
ไปหนีจากตรงนี้สาวลุง
เอ้า ความงามพี่น้องใกล้สิเต็มกระติกแล้วเด้อจ้ะ ตามออเดอร์ของเฮา นี่เลยจ้ะพี่น้องกันวิธีเพิ่นร่อนแป้งออกเนาะสายนิ่มเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เอาไปชั่งกิโล ชั่งกิโลแล้วก็ค่อยคลุกแป้งใหม่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง จักละเอียดบ่ละเอียดได้จ้ะเบิ่งเอากันจ้ะ ความงามพี่น้องเอ้ยนะ ร่อนออกแล้วกันนะ งามขนาดเลย แต่ประมาณจักโลใส่นิ่มมาเนี่ย เห็นน้ำกระติกก็ยังเด้อจ้ะพี่น้องเกือบเต็มกระติกแล้วใส่นิ่มเนาะ ปุ่นนะอันนี้ยังบ่ทันเล่นร่อนแป้งออกแล้วจ้ะพี่น้องตัวนี้เห็นร่อนแล้ว งามเด้อจ้า แป้งเก่าใส่บ่ได้อันบ่สนิม
ถึงเหี่ยวหมดแดงนะ
เราต้องร่อนออกร่อนออกมันหมดเนาะ ร่อนออก แต่เยอะแยะเยอะแยะ ที่ประสั่งออเดอร์ไว้ก็คือจะส่งของพรุ่งนี้เนาะสายนิ่มเนาะ
นี่บ่ายสาม
ประมาณบ่ายสามเหรอ
บ่ายสามบ่ายสี่เพราะว่าต้องขึ้นงานเขาทำงาน
อืม จ้ะ งามขนาดเลย จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ละจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยจ้าพี่น้อง ความงามจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง